แอนเปิดกล้องมาก็เจอมินนี่โลด
อันซอย
มินนี่ตัวแสบมึงด้วยนะ อยู่น้ำเอื่อยไม่ยอมลงจากแอว
ซอยอันโต๊ะข้องให้นะว่าสิขายเตี้ยงว่าบ่ขายก็อย่าเอาให้บักฮัมซะ
ผู้สาวกำลังขวดจิหล่อพี่น้องเอ้ยจิรอจิโป่ม มากมายหลายเติบจนเต็มกระทะ
มีผู้มาถาเอาโลดอยู่เที่ยงในเดือนนี้นั่นโลด
สุกเลยแหละพี่น้องเอ้ย
เตรียมแซ่บ
มาถาเอาโลดรถจักรนั่น
ดังฟืน
ตั้งฟืน
ไปใส่เบ็ดก็แม่นมีหมู่เดียวนี่นะ
แล้วก็สิแกงหน่อไม้พี่น้องเอ้ยตำข้าวเบียร์เรียบร้อย
สิแกงหน่อไม้ เบิ่งรถอีมินนี่นี่มันเห็ดหยังเดียวนี่
<laughs>
ตะกี้นั่นบ่แม่นมันสิมีหมู่มีคู่เนาะ
มินนี่
ตื่นมาเก็บขี้งัว
<laughs> มินนี่ ยอม
คนน่ะ ทำดีนะ100 ปีก็ยัง
อันนั้นแถวแม่ กับท่านเอื้อยเพิ่น
นะก็ทำสัวนั้น
มึงกินยังวะ
นาทีเดียวก็เป็นสัว
หวาน
ให้กูกินน้ำไหน
หมดแล้ว
หวานนี่จ้ะมันคือเรือแต่น้ำ
โอ้ยไผ่ลวกบ่แหละชู
ห่วยก็ของมันบ่ลงเฮ้ยเนาะ
มากูซิมมิน
ว่า
ตกต้นตกต้นอยู่ในเอวนี่สิว่าได้เลย
อีน้อยๆนี่นะ
มินกูซิม
ว่าอย่าไปนะบ่ฮิบอย่าบัง
อาทิตย์ข่าวมา
นางลองโลกนางลอง
ไปนะ
กินมัน
หน้าเขาได้
ไม่ใส่น้ำมันหรอกกิโลดอาทิตย์ข่าวมา
กินยังไงนะครับ
ให้ลูกมันป้อนอีมินนี่
เพื่อนน่ะเขาก็บ่ให้
เออมือเปื้อนให้บ่ฮิบป้อนรถ
เขาบ่ให้มันก็ให้มาแต่โต
มาป้อนนี่ลอยนี่
อีด้อยสิมัมมัมอยู่บ่
มือเปื้อน
ท่านบอกฟังควบเขาน่ะ
มัมมัมบ่
โอ้กูเจ็บเด้
มันสิบ่เป็นประสาทตายบ่เปล่า
มากินจิหล่อได้น้องมินนี่นะ
กล้วยสามต้นสิขาย 60,000
บายบายไหมลูก บายบายท่านผู้ชม
ป่วยไป
เออ
โอ้แม่ตู้อีตู้น่ะ
ไล่ๆพ่อม
อ่ะมัมมัม
สุดท้ายแหละ
ตะกี้น่ะว่าลูกมันน่ะบักปลาเอาเนาะ แบบนี้นะเอาเบิด บ่ได้
บักฟ้าเอาทางแม่ทางลูก
เอาเบิด
แต่บอีตอด เอาเมื่อล่าง
ลีลากันอัน แกงหน่อไม้สูตรเจดำอีกแล้วพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ อีเธอได้เฮ็ดปลวกนะมื้อนี้
จะแม่นซะกลัวกินเท่าน่ะกินอยู่คู่มื้อคู่เว้นสะแตกบ่เปิดบ่เบื่อ
อีเธอได้เฮ็ดปลวกนะสิแกงแต่หน่อไม้มื้อนี้นะ
เฮ็ดปวกเก็บไปใส่ก็เฮ็ดปวกนะ
แกงมันทาง
เราไปแล้ว
เดี๋ยวถามบัดสุกจะไปกินพร้อมๆกันเนาะพี่น้องเนาะ
กูผูกว่า ว่าหักบริชอง
อีแม่น่ะผูกงัวแล้วหักบ่เบิ่ง
มียังกินบ่แขกเดียวนี่เอาไงกู
ของเมื่อเจาะแจงมันเด็ก
เขามีกระโตกใหม่มารีวิวอีกแล้วพี่น้องเอ้ยอันนี้ใหม่ๆหนึ่งอันนี้นะ
นะ แต่เขตมันก็สิยาเลยเนาะ
หนานี่
เอาไปละอันมันลูก
มาละยานะ
นี่
บวงนะ
เดียวนี่
งามได้
หมดดาวนะ
แม่แกะสลัก
ดาวชูหัก
จะเขาเจ้าไม้ยังเห็ดเนาะ ไม้ใหญ่เติบเลยนี่เห็น
เขาเห็ดเบิดโคกสา
พักแว่นพี่น้องเอ้ยเต็มอัน ขุอยู่
บ่แม่นดอกมีแต่น้ำ
เจ้าแม่สาวสิมาผัดมาเพื่อผู้สาวที่มา
เยี่ยมยอดมาก
บัดโรงเรียนนี่
เดี๋ยวถ้าบัด กินอย่าง
ใจ
มาเจอกันอีกทีหนึ่ง